พี่พี่ อันนี้รู้ว่าแม่มีน้องหรือเปล่าอิจฉาน้องเปล่าเนี่ยหือหมูอ้วนดูค่ะนอนเลย นอนเลยค่ะพี่ๆนะคะดูค่ะโอ้โหนอนเลยค่ะ นอนรอเลยค่ะ โอ้น้องนางเป็นสาวลูกน้องนาง
ดูก่อนเลยกี่รู้เลยกี่
ตายแล้ว เล่นด้วยกันจะประมาณนี้นะคะพี่ๆแต่เวลาชกกันก็มีนะคะ ใช่ค่ะ เวลาตุ๊บตับกันก็มีนะคะ เวลารักกันแบบนี้ก็มีนะคะหนักไงหนักไงเริ่มแล้วเริ่มแล้วเริ่มแล้ว
ฮะ
ชมหน่อยไม่ได้เลย ชมหน่อยไม่ได้เลยดูค่ะ พี่ๆดูนะคะ ดูค่ะ ตาแป๋ววัยสี่ขวบนะคะ แม่โดยี่สิบสามขวบจ้านะคะ โอ้ดูค่ะ โอ้รักกันเนาะรักกันเนาะ ดูค่ะ อันนี้คือวันเวลาที่เขาอยากเล่นด้วยกันนะคะ อยากกอดโอ้ดูตาแป๋วนั่งมุมนี้อ้วนมากตาอ้วนมาถ่ายมุมนี้ด้วยนะอุ้ยดูเขาดูเขาทำค่ะ พี่พี่ดูค่ะตาอ้วนมุมนั้นมันจะไม่เห็นแสง ฮะ ใช่เอามานี่
ไอ้หัวจะบื้นตัว อายุ
โอเคพอแล้วนั่งลง
อืม
ฮัลโหลแม่เขาได้นะตาอ้วน เรื่องกันแล้วหมั่นเคี้ยวไงแม่ใช่ค่ะ แบบว่า บางทีหยอกกันแรงเกินไปนะคะ พี่ๆบางทีหยอกกันนั่นนั่นตาอ้วนนายโดกัดกัดกัดหางลูก
เออ เออ
หยุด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 ห้ามชกกันเดี๋ยวนี้หยุดเดี๋ยวนี้เลย
เออเฮ้ย
ยังไงตาอ้วนกัดแล้วกัดแล้วกัดหางกัดหาง
โอ้ มา ไม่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 
หยุดเลยหยุดเลย เอ้ยชมหน่อยไม่ได้เลย พี่พี่ขา ชมกันหน่อยไม่ได้เลยนะคะเอา นะคะ พี่พี่ตาแป๋วก็นอนรอผลไม้นะคะ สวัสดีอันนั้นนั่นชกชกแม่นะตาอ้วนน้องนางน้องนางไม่ชกแม่นะลูก ไม่เอานะ ไม่ชกแม่นะใจเย็นเย็นใจเย็นเย็นวัยรุ่นเฮ้ย สาวแม่ทำไมวัยรุ่นใจร้อนจังเลยตาอ้วนถ้ามันดำมามาถ่ายทางนี้นะ เพราะว่าไม่อยากให้พี่ๆดูวิดีโอแบบย้อนแสงนะคะกลัว จะแบบมันไม่สนุกเนาะพี่ๆหาวิดีโอย้อนแสงนะคะ เนี่ยแหละค่ะ มาที่สวนนะคะ ได้ผ่อนคลายเล่นดินก็จะประมาณนี้เลยนะคะ โอ้ยดูค่ะ ดูค่ะพี่ๆดูค่ะ เด็กน้อยเจ้ากระปุกตัวน้อยนะคะ อยากเล่นดินกับแม่นะคะ <laughs> นี่แหละค่ะ happy เลยนะคะ สวัสดีค่ะ เราเอนตัวตามเลยใช่ไหมคะคุณป้า <laughs> ดูค่ะ ใช่ค่ะ ส่งกำลังใจให้คุณยายอุบลของตาแป๋วสุขภาพร่างกายแข็งแรงไวๆเลยนะคะ ดูค่ะ ดูค่ะ ดูค่ะอ้าปากอ้อนแม่เขาค่ะ ดูค่ะ ดูแม่เขาจุ๊บค่ะพี่ๆ <laughs> บทจะน่ารักบทจะรักกันก็มีนะคะ พี่ๆบทจะชกกันก็เยอะนะคะ เออ มีเตะดินด้วย เออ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 นะคะ ก็อ่ะเดี๋ยวเปิดผลไม้เลยเนาะนะคะ พี่ๆอะไรจ้าหมูอ้วน ว่ายังไงจ้า ตากลมแก้มป่องว่าไงเอ่ยดูค่ะ อะไรลูก
แต่ระวังกาเด้อ ระวังเด้อ
อะไรลูก
โอ้ย
แหววแหววชกแม่โดเสร็จแล้วจะมาชกแม่นิกต่อไม่ได้นะลูก เดี๋ยวหาคู่ชกใช่เลยค่ะ คุณป้า กินอิ่มแล้วไปแล้วค่ะ หาของหม่ำแล้วค่ะนะคะ วันนี้นะคะ วันนี้มีแต่กล้วยเลยนะคะ พี่ๆสามหวีหนึ่งร้อยนะคะสามหวีหนึ่งร้อยนะจ๊ะนะจ๊ะท่านใดเปิดเลิกเปิดประเดิมให้ตาเป๋วนะคะเนาะหนึ่งพันคะแนนนะคะ เราจัดไปสามสิบเก้าหวีเลยเนาะตาอ้วนเลขสวยนะคะ <laughs> สามสิบเก้าหวีเลยนะคะหนึ่งพันคะแนนแรกของตาแป๋วนะคะสามสิบเก้าหวีนะคะเนาะโอเคท่านใดเมตตาเปิดเริ่มเปิดใช้ให้ตาแป๋วนะคะ วันนี้คอมเมนต์บอกน้องนิกได้เลยนะคะอ่าดูนายโดจะยกเสาขึ้นแล้วค่ะพี่พี่นายโดจะยกเสาขึ้นแล้วนะคะโอเคเราไม่ได้ไลฟ์มาหลายวันอยู่นะคะท่านใดจะเปิดเลิกเปิดชัยป้อนกล้วยตาแป๋วนะคะคอมเมนต์บอกน้องนิกได้เลยนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีพี่ครอบครัวพี่น้ำเพชรนกแก้วนะคะ
ตาโอน ตาโอน
สวัสดีค่ะแม่แม่น้องรุ่งฟ้านะคะสวัสดีจ้าเออดูเออดูค่ะดูค่ะขอมัมน้อยขอมัมน้อยพ่อขอมัมน้อยหิวมัมแรงโอ้หิวมัมแรงหิวมัมแรงพ่อจ๋าหิวมัมแรงมากเลยอุตส่าห์พอแล้วค่ะโอ้หิวมัมแรงโอ้
อันนอนนอนตึง เอ๊ะ
ลากลากไอ้ลากไอ้อะไรนะลากไอ้ลากศาสตร์ไปลากเสือไปเลยนะคะพี่พี่
เอ๊ะ เอ๊ะ
เห็นไหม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 ใครทำเสือแม่ครับไอ้อ้วน
จะเลาะนี่บ้าน
โอ้ยนะคะพี่พี่ต้องไปซื้อเสือใหม่แล้วนะเนี่ยเด็กอ้วนโอ้ยนอนอนอนะคะเอาละค่ะพี่ๆนะคะ คุณป้านวรัตน์นะคะสองร้อยคะแนนเชียร์แม่โดะค่ะขอบคุณค่ะนะคะขอบคุณนะคะคุณป้าขาเปิดเลิกเปิดชัยให้ครอบครัวตาแป๋วในวันนี้นะคะอยู่กันตรงนี้สี่เชือกนะคะพี่ๆสี่เชือกนะคะสวัสดีค่ะพี่อ้อยสวัสดีค่ะสวัสดีพี่อ้อยนะคะสาดพังแน่ๆเลยนะคะ <laughs> ดูค่ะพี่ๆพอรู้ตัวว่าเอ่อตัวเองนะคะมีความผิดนะคะก็นู่นละค่ะไปหาแม่เขาแล้วล่ะค่ะนู่นค่ะอ่านะคะสวัสดีทุกทุกท่านเลยนะคะพี่ๆคุณยายคุณยายอุบลหนึ่งร้อยคะแนนขอบคุณค่ะนะคะเป็นสามร้อยคะแนนแล้วนะคะพี่ๆสามร้อยคะแนนจากคุณป้านวรัตน์สองร้อยคะแนนนะคะเอ่อคุณยายอุบลหนึ่งร้อยคะแนนนะคะท่านใดจะเพิ่มเติมอย่างไรคอมเมนต์บอกน้องนิกได้เลยนะคะอ่ะลูกอ้วนเดี๋ยวเอาโทรศัพท์มาเอ่ออันนี้ก่อนนะเอาโทรศัพท์มาปักหมุดเลขบัญชีก่อนนะลุงอ้วนค่ะสามร้อยคะแนนนะคะจะได้จัดไป สามสิบเก้าหวีนะคะหนึ่งพันคะแนนสามสิบเก้าหวีเนาะนะคะ เออเออโอ้ดูค่ะพี่ๆระหว่างนี้ก็ดูแม่ลูกเขาอ้อนกันวันนี้เขาอยากอ้อนกันนะคะพี่ๆค่ะหนูก็ไม่รู้เหมือนกันว่า เอ่อสาเหตุเกิดจากอะไรนะทำไมถึง แบบอยากอ้อนกันขนาดนี้นะคะปกติเนี่ย ตาแป๋วเขาไม่อ้อนแม่เขาขนาดนี้นะคะพี่ๆอันนี้รู้ว่าแม่มีน้องหรือเปล่าอิจฉาน้องเปล่าเนี่ยหือหมูอ้วน ดูค่ะนอนเลย นอนเลยค่ะพี่ๆนะคะดูค่ะ โอ้โหนอนเลยค่ะนอนรอเลยค่ะ โอ้น้องนางเป็นสาวลูกน้องนาง
ดูก่อนเลยสิดูบุญเลยกี่
ตายแล้ว
นี่เรากันสลักยิงสลักเลย
เป็นสาวเป็นสาวเป็นสาวสไลเดอร์ลงเลยนะคะพี่ๆดูค่ะ
ดูบืน เอาบืน
โอ้ยดูค่ะ โอ้ย
สลักตัวสลักยิง
มีเด็กที่ไหนตดคะเนี่ยตายแล้วโอนแล้วค่ะขอบคุณค่ะพี่สุภาพรขอบพระคุณมากๆเลยนะคะที่เมตตาเด็กๆนะคะใช่ค่ะพี่ๆไปไหนกันหมดนะวันนี้นะคะสงสัยวันอาทิตย์ไม่ว่างกันนะคะคุณยายขา <laughs> นะคะ เดี๋ยวให้พี่ๆดูเด็กๆเขาเอ่อแม่ลูกเขาอ้อนกันแป๊บหนึ่งนะคะ อ่าตอนนี้พี่ๆบวกมาที่เจ็ดร้อยคะแนนแล้วนะคะมีท่านใดบวกเพิ่มเติมไหมคะพี่ๆค่ะคอมเมนต์บอกน้องได้เลยนะคะ
นี่ ตามก้อนข้างลอย
เออนานๆทีเห็นเขากอดกันอยากให้พี่ๆแบบอ๋อเขาผลักให้ลูกเขาตื่นเหรอ
จุ ถ้าอ่อนก้อนน่ะยุล เออนะตามตามอ่อนก้อนน่ะยุลอย่าบิ๊กกันไว้
อ๋อเขาเอางวงผลักขึ้นใช่ไหมคะ เออดูค่ะแม่ลูกก็ห่วงลูกเหมือนกันนะ มุมไหนอยากห่วงกันก็ห่วงนะคะพี่ๆแต่ว่ามุมไหนอยากจะแบบชกกันก็ชกกันเลยนะคะ
แต่
อ่ะโอเคค่ะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเนาะเดี๋ยวให้เอ่อพี่ๆป้อนให้เลยนะคะ
เอ๊
เอ่อเจ็ดร้อยคะแนนนะคะ กี่หวีตาอ้วน
เจ็ดร้อยก็สิบยี่สิบ
สามเจ็ดยี่สิบเอ็ด เอาไปยี่สิบห้าหวีไปเลยค่ะ นะคะยี่สิบห้าหวีนะคะ โอเคนะคะพี่ๆอ่า ขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจดีมากๆเลยนะคะ
ขอบคุณค่าก่อนน้องนางนะ
นาวรัตน์นะคะสองร้อยคะแนนค่ะ
ขอบคุณค่าก่อนเร็วจ้าช่วยก่อนเร็ว จ้าช่วย
ขอบคุณค่ะก่อนลูกอูน่ารัก
อ่ะสวัสดีค่าก่อนเร็วจ้าช่วยก่อนจ้าช่วยกราบด้วยกราบด้วย
จ้า โอ้ ยนะคะ คุณป้านวรัตน์สองร้อยคะแนนนะคะคุณยายอุบลหนึ่งร้อยคะแนนนะคะแล้วก็พี่สุภาพรนะคะ
เนาะ
สามร้อยคะแนนนะคะแล้วก็พี่อ้อยหนึ่งร้อยคะแนนขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ
ตากันลง
ขอบพระคุณพี่ๆที่เมตตาเด็กน้อยตาแป๋วแหววนะคะกับแม่แล้วก็กับตานะคะตาอ้วนเอาไปให้คุณตาด้วยไป
กันยก
เออไม่เป็นไรเดี๋ยวเราถ่ายต่อ นะคะขอบพระคุณมากๆเลยนะคะเนี่ยเราจัดไปยี่สิบห้าหวีนะคะ
เออป้าอย่างไร อ่า
คุณพลายนะโมกินอยู่ทางนี้นะคะพี่ๆนะโมของตาแป๋วนะคะอยู่ทางนี้นะจ๊ะ
โทษเออ หืม เนาะ
จ้า ขอบพระคุณพี่ๆที่เมตตาน้องๆนะคะนะโมแม่โดะตาแป๋วเนี่ยเป็นแม่เป็นลูกช้างแม่ช้างตกงานทั้งสามเชือกเลยนะคะ
ลาอะไรเลยป้า
อ่าฝากพี่ๆส่งกำลังใจให้กับเด็กๆด้วยนะคะผิดพลาดประการใด
ป้าลาอะไรป้า สัวเตอะมองบ่คือ
ขออภัยพี่ๆทุกท่านมาณที่นี้ด้วยค่ะ มาปั๊มเลย คุณนายน้ำโมอยู่ทางนี้นะคะ ส่วนคุณนายโดสีนะคะ เด็กน้อยตาแป๋วแหววคุณตาอยู่ทางโน้นนะคะคุณย่าเอา กล้วยไปให้คุณตาแล้วนะคะขอบพระคุณทุกๆท่านเลยนะคะ อืมถูกใจเลย กล้วยของตาแป๋วเนี่ยจะไม่ได้ใส่เป็นหวีใหญ่นะคะพี่ๆจะทำเป็นเอ่อหวีน้อยๆนะคะหวีหนึ่งจะหักออกสามสี่ซีกนะคะ
พอดีคำ
เอ่อพอดีทำให้กินง่ายเคี้ยวง่ายกลืนก็ง่ายด้วยนะคะขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านที่เมตตาเด็กๆนะคะ สวัสดีค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะ มาแล้วจ้า นะคะมาแล้วมาแล้ว